คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใด ๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เนื้อหาในเรื่องมีศัพท์วัยรุ่นและคำหยาบมากมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับ
กูบอกให้ลุกขึ้นมา
เมื่อไม่มีปฏิกิริยาตอบรับจากร่างตรงหน้า นอกจากอาการสั่นไหวกำหมัดแน่นของเชน จอนจึงเป็นคนก้มลงไป กระชากดึงตัวของเชน แล้วเหวี่ยงไปยังบนเตียงอีกครั้ง โดยความทุลักทุเล เพราะหุ่นของเชนกับจอนนั้นค่อนข้างจะต่างกัน เชนจะตัวใหญ่กว่าจอนพอสมควร โดยความที่เป็นนักกีฬาฟุตบอลของมหาลัย และชอบออกกำลังกายเข้าฟิตเนสเป็นประจำ ทำให้เชนมีหุ่นที่ดี ซิกแพค กล้ามได้รูป สมส่วน และค่อนข้างจะฮอตในหมู่สาวๆ ทั้งสาวแท้สาวเทียม และด้วยรสนิยมส่วนตัวแล้ว เชนได้ทั้งชายและหญิง แต่ก็เป็นฝ่ายรุกมาโดยตลอด ส่วนจอนนั้นหุ่นจะบางกว่าเชนพอสมควร แต่ก็มีกล้ามเนื้อสมส่วนแบบลีนๆ ส่วนความสูงนั้นเชนก็ยังสูงกว่าจอนนิดๆ ดูรวมๆแล้ว จอนค่อนข้างจะตัวบาง และเตี้ยกว่าเชนอยู่หน่อยๆ แต่ก็แข็งแรงไม่แพ้กัน และด้วยความที่จอนเรียนเทควันโดมาตั้งแต่เด็กๆ และได้สายดำมาแล้ว ทำให้เรื่องการต่อสู้การชกต่อยนั้น จอนจึงไม่เป็นรองใคร
ตัวก็ใหญ่แต่เสือกร้องไห้ ที่ทำเรื่องชั่วๆแหละเก่งนักนะมึง เรื่องของกู เรื่องของมึง ก็คือเรื่องของกูเหมือนกันนั่นแหละ นับตั้งแต่วินาทีนี้ไปอ่ะ กูนี่แหละ จะเป็นเจ้ากรรมนายเวรตามติดตัวมึง ในเมื่อกูไม่มีอะไรจะเสีย ชีวิตมึงก็อย่าหวัง จะได้มีความสุขอีกต่อไป ชอบนักใช่ไหมอ่ะ ฮะ ลักกินขโมยกินของคนอื่นอ่ะ
ทุกคำที่จอห์นพูดออกมา มันแฝงไปด้วยความเจ็บปวดจากข้างใน เขาเคยคิดที่จะวางแผนอนาคตในวันข้างหน้า และเคยให้คำมั่นสัญญากับแฟนสาว และแฟนสาวเองก็ตอบรับคำมั่นสัญญา ว่าถ้าเรียนจบจะแต่งงานกันทันที ดวงตาของจอห์นแดงก่ำเมื่อนึกถึงเรื่องในอดีตของตน และแนทที่โตมาพร้อมกัน รู้จักกันมาตั้งแต่จำความได้ จนได้คบกันเป็นแฟน และสุดท้ายความรักของทั้งคู่ก็พังทลายลงเพราะคนตรงหน้า
ความรักของกูอ่ะ มีให้ได้แค่คนเดียวเว้ย ให้ได้แค่ครั้งเดียว แต่มึง มึงเป็นคนที่มาพังทั้งหมด มึงรู้ไหม ว่ากูเฝ้าถนอมแฟนกูมากี่ปีอะ มึงทำได้ยังไงฮะ กูถามมึง ว่ามึงทำได้ยังไง
จอนที่ตอนนี้เริ่มควบคุมสติอารมณ์ของตัวเองไว้ไม่ได้ เพียงแค่คิดถึงแนท ความโกรธ ความแค้น ความเจ็บปวดที่มีอยู่ในใจ ก็ระเบิดออกมาอย่างไม่สามารถควบคุมตัวเองไว้ได้ เมื่อรู้ว่าไอ้ชู้ที่แอบไปมีอะไรกับแฟนของตัวเองถึงห้องนั้น ก็คือเชน คนที่นอนซมอยู่ตรงหน้า
มึงจะทำอะไร อย่าเข้ามานะสัตว์
จอนไม่พูดพร่ำทำเพลง ลุกถอดบ็อกเซอร์ที่สวมอยู่ตัวเดียวออกจากตัว ก่อนจะกดรีโมทที่ถืออยู่ในมือ ไปที่ทีวีจอแบนขนาดใหญ่ ทันทีที่วิดีโอในทีวีปรากฏขึ้น เชนก็ตัวชาไปทั้งตัว เมื่อภาพของตัวเองที่นอนเปลือยเปล่าปรากฏอยู่ในจอทีวี และกำลังถูกกระทำอย่างทารุณ รุนแรง โดยฝีมือของคนตรงหน้า ทั้งภาพและเสียง ดังก้องเห็นหน้าชัดเจน
มึง ไอ้จอน ไอ้สัตว์เอ้ย
เชนเลือดขึ้นหน้าจะลุกขึ้นไปซัดจอนด้วยความที่ลืมตัวว่าร่างกายของตัวเองนั้น แค่จะลุกก็ยังจะขยับไม่ได้ทำให้ทรุดลงกลับไปนอนยังเตียงเหมือนเดิม
ทำไม แค้นกูเหรอ ภาพชัดดีไหมวะมึง กูถ่ายเอง ตัดต่อเองกับมือเลยนะ แต่กูว่า ลักหลับมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่วะ มันต้องเล่นสดๆ แบบนี้มันถึงจะมัน
พูดเสร็จ จอนก็เดินทงๆไปหยิบกล้องมาตั้งไว้ที่ข้างเตียง พร้อมกับกดบันทึกวิดีโอ แล้วตามขึ้นมาบนเตียง จอนก็จับตัวของเชนพลิกคว่ำพร้อมกับแทรกตัวเข้าไประหว่างขา ดันขาของเชนให้อ้าออกจากกัน
สัตว์เอ้ย ปล่อยกูนะ ไอ้จอน ไอ้เหี้ย กูไม่รู้มาก่อนนะเว้ยว่าแนทคบกับมึงอะ อย่าทำอะไรกูเลยนะกูขอร้อง
เมื่อไร้สิ้นหนทาง เชนก็พูดร้องขอ เมื่อรู้ว่าตนไม่สามารถมีแรงพอที่จะต่อต้านจอนได้ด้วยความเจ็บระบมไปทั้งตัว คอแห้งผาก มือไม้สั่น เพียงแค่จะขยับมือยังแทบกระดิกไม่ขึ้น จากนั้นจอนก็พยายามที่จะมีอะไรกับเชนอีกครั้ง นี่เป็นรอบที่ 8 ที่จอนทำ แต่เป็นรอบแรกที่ทำตอนที่เชนมีสติ ก่อนหน้านี้ 7 รอบ จอนทำในขณะที่เชนยังหมดสติอยู่แต่ทุกครั้งที่ทำมันทำให้จอนรู้สึกบางอย่างขึ้นมา จอนไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้มีอะไรกับผู้ชายด้วยกัน แล้วจะรู้สึกดีขนาดนี้ ในตอนแรกจอนกะว่าจะทำเชนแค่รอบเดียว เพื่อที่จะถ่ายคลิปเอาไว้แบล็กเมลเชน ไม่ให้มายุ่งกับพวกของตนอีก และสั่งสอนเชนที่แย่งแฟนของซันและแฟนของตนอีกด้วย แต่เพียงแค่ได้มีอะไรกับเชนนั้น ครั้งแรกจอนก็ใจสั่น ยามที่มองหน้าหล่อๆหุ่นล่ำๆของเชนที่นอนอยู่ใต้ร่างของตน ความรู้สึกบางอย่างภายในใจของจอนมันก่อตัวขึ้นมาอย่างไร้สาเหตุ ในตอนแรกจอนคิดว่าอาจจะเป็นเพราะได้ลองอะไรแปลกใหม่เลยทำให้ตนมีอาการแบบนี้หรือเปล่า พอมีอะไรกับเชนเสร็จในรอบแรก จอห์นก็ลองทำอีกรอบสอง แต่กลายเป็นว่ายิ่งมีอะไรกับเชน กลับทำให้จอห์นรู้สึกต้องการที่อยากจะครอบครองร่างตรงหน้า อยากมีอะไรกับเชนซ้ำๆอยู่อย่างนั้น จนมารู้ตัวอีกที ตนเองก็ทำไปแล้วถึง7รอบ และก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่จอห์นสามารถมีอะไรกับใครได้หลายรอบได้ขนาดนี้ พอรู้ตัวว่าตนไปมีอะไรกับเชนไปถึง7รอบ จอห์นก็เดินเครียดอยู่ภายในห้องนานสองนาน ยิ่งเปิดดูคลิปจากกล้องวิดีโอที่ตนอัดเอาไว้ ในรอบแรกที่มีอะไรกับเชน ก็ยิ่งทำให้จอห์นรู้สึกอยากจะมีอะไรกับเชนอีก จอห์นหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ ว่าความต้องการนี้มันเกิดจากอะไร ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ สนุกกันไหมครับ รอติดตามตอนต่อไปด้วยนะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ และพี่ๆนักอ่านคนไหนที่สนใจนิยายเรื่องเพียงนาย ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านนายอินและ B2S ทุกสาขาทั่วประเทศ และศูนย์หนังสือจุฬา และยังสามารถสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจเลยครับ และอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจเพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรมดีๆ อีกมากมายด้วยนะครับ